ก็เห็นอยู่ให้หวานก็มีหวานป๋าพูดอยู่นั่นน่ะก็เลย
คนไหนเนาะ
กว่าจิจับแหได้ยังว่าแหละ เร็วๆ มาตะบัดมาเห็นเขาอันนี้พอดีมาดู โอ้ยหวานบ่ถึง อากาศร้อนๆยังกันนี่ลงน้ำเย็นๆเนาะโอ
โอ้ยฉัน้มางมหอยที่หนึ่งด้วย
ย มีไหม
นี่หอยจุบ
ได้หลายไหม
ได้จักเจ็ดแปดสิบตัวนี่
โอ้ยน่าจะได้เป็นโลเออเจ็ดโลแปดโลพอว่าเนาะ
บ้าเลย
หอยขมนะเพิ่นมาหวานหอยขมเอ้มางมหอยขมบ่ได้บ่ได้พ่อต้มดอกวะ อันนี้หวานแหหลาก บ่ได้งม
มันก็ค่อยติดเนาะฉันก็เคยมาหวานแล้วมันวิ่งเขาลูกเต๋ามัน
ถามยังไงก็หมดขี้โคลนหมด
ใช่
สวัสดีครับ น้ำน้ำเขาสูบไปหรือไงทำไมมันคือเหลือหน่อยแท้
มันไม่มีความบีบ
เออ
ไปถ้าไม่มีไหนล็อกแก่ฉัน อืม
อันเดียวปลาขาวหน่อย ใช่ไหม
ใช่ อีกแค่นี้หน่อย
มีแต่ตัวหน่อยๆแล้วตัวใหญ่ก็ไปแล้ว
เรียนไม่ตรงวัดหรอก
ใช่ เอาอะไรมาใส่อ่ะนะ
อืมไม่ได้ว่าเอาฉันอยู่
วิถีชาวบ้านหากินตามลำคลอง
<laughs>
หวานแห มันจะมีเต็นหายหมดนี้ไปกองไว้ยังไง
เดี๋ยว เอาให้เก็บหอยผม
เออเดี๋ยวห้อยจูบพร้อม
อืม เออแจ้งใส่จีเล็ก
เห็นมีอยู่เด้ปลาพุดน่ะ น้ำแสดงว่าเขาไปสูบใส่บ่อน้ำมันก็เลยแห้งเร็ว
จ้ะ
แต่ปลาซิวละมั้งน่ะเต้นอยู่นั่นหรือว่าปลาปลาปลาขาวหน่อย
เอาเขาหน่อย
ขาวหน่อยไปมกเนาะ มกใส่ใบแมงลัก <laughs> บรรยากาศยามเย็น หากินตามภาษาชาว
ฮ่าฮ่า
บ้านเรานี่แหละเห็นมันพุดอยู่เด้แต่ว่าหวานไม่ค่อยได้ดอกมันวิ่งเข้าลูกเต๋าข้างล่างมันจะเป็นแผ่นลูกเต๋าปูน
อ๋อ
ใช่ นั่นน่ะไม่แต่ปลาแหละแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นลูกเต๋าไงมันจะหวานบ่ได้เนาะ เนี่ยพุดเยอะเลยนะเนี่ยจง ปลาพุดเยอะอยู่
เขาลูกเสาหมด
แต่ไปฝั่งนู้นเขาสกัดจับ
จ้ะ
ได้เยอะเนาะ
ได้หลายเลยถูกแก่
ฝั่งนู้นเขาได้หลายพอได้หากินอยู่อยู่บ้านเองนะ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ จะมีปลาอีกไหมจะรอลุ้นอีกไหมจะหวานเลยหรือว่าไง ตักชาสินะ
ได้ไหมเว้ย ได้ได้หอยจูบ
ซ้ำจัดไป <laughs> สวัสดีจ้า ทุกคนไม่รอลุ้นแล้ว
เมื่อคืนนี่ฉันหวานไง
ขอบคุณครับ